อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีไข่ น้ำซีอิ๊วขาวแล้วก็ ซอสหอยนางรมนะคะแล้วก็รสดีพริกไทยแล้วก็หมูสับนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็อีกสุดท้ายนะคะหม้อไฟ อันนี้คืออุปกรณ์ในการทำไข่ตุ๋นหม้อไฟนะทุกคน แทนแทนแทนเริ่มแรกนะคะก็จะตอกไข่นะคะทั้งหมด6ฟองนะคะทุกคน ตีไข่
แล้วก็ใส่พริกไทยลงไป
ไข่
ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำมันพืชลงไป
แล้วก็คนตี รสดี รสดีตัน แล้วหนู
พอ
หมู อืม เออ อืม ใส่น้ำเปล่า ไม่ปลอดภัย
ประมาณ 500 ml
ว้าว
พอ คนเบาๆ นี่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะคีบถ่านลงในหม้อ
หลังจากที่เราใส่ถ่านแล้วนะคะเราจะเทไข่นะคะลงไปในหม้อนะคะ หลังจากที่เราใส่ถ่านแล้วนะคะเราจะเทไข่นะคะเราจะตัก โดยหลังจากที่เราใส่ถ่านนะคะเดี๋ยวเราจะใช้กระบวยเนี่ยตักไข่นะคะลงไปในหม้อนะคะทุกคน
อันนี้เป็นแบบถ่านนะคะ แต่ถ้าใครมีแอลกอฮอล์ก้อนก็ใช้อย่างนั้นก็ได้ อันนี้จะทิ้งไประยะเวลาประมาณ 15 นาที ถ้าแอลกอฮอล์ก็ใช้ประมาณ 10 นาที ฟังจากเสียง เทเลย แล้วก็เอาฝามาปิด
ปิดฝา อะเดะอะเดะ
คือความเดือดน้ำ
นี่นะคะก็ครบเวลาของเราแล้วนะคะ เราจะมาเปิดดูกันว่าข้างในนั้นเป็นยังไง ร้อน โอ้ย
สวยงามไหม อยากจะไปเอาหมูรวนมาใส่ข้างหน้า
หมูรวน
รวนหมูไง
รวนหมู
ถูกแล้ว เดี๋ยวค่อยมาชิมกัน
เราจะมาชิมกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง เฮ้ย นี่ กับข้าว หล่น อร่อยมากๆเลยทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe June & Khaow ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปลองทำกันด้วยนะ บ๊ายบาย โอ๊ย บ๊ายบาย